สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดของกิ้งนั่นเองค่ะ
เย้
และพวกเรานะคะสองสาวก็อยากจะทำอะไรให้กิ้งนะคะเป็นพิเศษโดยการแต่งหน้ากิ้งเองค่ะ
แต่งหน้ากิ้ง แล้วก็แต่งคนละครึ่งนะคะ
ใช่ค่ะนี่นะคะแล้วเราก็ทำผมคนละครึ่งด้วยค่ะ ถามว่าพวกเราเคยแต่งหน้าไหมไม่เคยเลย
ไม่
แล้วอุปกรณ์การแต่งหน้าเป็นของใครก็ของกิ้งนั่นเองนะคะ พวกเรารู้ไหมอะไรคืออะไรไม่รู้ค่ะแต่ว่า
ไม่รู้ รู้จักลิฟต์รู้จักลิฟต์อยู่
รู้จักลิปนะลิปอะไรคะลิปมัน
ลิฟต์ไงลิฟต์
โอเคค่ะ แล้วมันจะเป็นยังไงคะเราก็จะมาเราดูกันเลยค่ะ
นี่หน้าสดเป็นอย่างนี้นะคะ โอเคแต่มาดูบ้านหลังจากนี้นะจะเป็นยังไงใช่หลังจากที่เราได้ใช้ฝีมือขั้นเทพของเราในการ
ฝีมือ แป้งดีเค จะใช้นี้แล้วกัน อ๋อไม่มีค่ะ อันไหนไม่ใช้ไหนนะ ตลกอ่ะอันนี้ เฮ้ยมันเล็ก ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่
เอามันอยู่ในนี้
เดี๋ยวก่อน
เปิดไงนะ
เดี๋ยว โอเคเราจะไม่บอกอะไรทั้งสิ้นนะ
อ๋อ อยู่ในนี้
เราจะให้น้องๆนะคะทำกันเอง
เดี๋ยวเราจะทาตากิ้งสีนี้นะคะทุกคนอันนี้เจ๊ที่ทาตาไหมคะ
ต้องที่ทาตาต้องที่ทาตา
โอ้ยไม่ใช่ เอาเป็นที่ทาตาแน่นอน นี่
มีที่ทาขนตา ใช่ถ้ามีที่เขียนคิ้วนะฟังมาก
ตื่นเต้นนะคะเนี่ยตอนนี้
ตื่นเต้นไหม
เราไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
รู้เลยแกเห็นเขาแต่งแกก็รู้เลยจริง
ต่อไปเราจะทาปากนะคะ
โอ้ แกดูฝั่งเขาอะแต่ของฟ้า นะแล้วก็นี่ฝั่งของเรานะคะ
อธิบายไหมคะเบล
อันนี้เป็นอาหมวยแล้วก็หน้าก็สีชมพูชมพูนะคะเหมือนไปอินนิดนึง <laughs> แต่ก็ได้อยู่นี่ กับผมเปียแล้วก็มาม้วนเป็นอาหมวยโอเค
ค่ะ
ต่อไปเราไปดูฝั่งเดียวกันค่ะ
เริ่มมาจากทรงผมนะคะ ก็เป็นสาวถักเปียค่ะ อารมณ์ประมาณอยู่ในไร่ทานตะวันนะคะ มาดูคอนเซปต์ที่ใบหน้ากันนะคะ ก็จะเป็นสไตล์สาวเกาหลีค่ะที่ตาก็จะมีแบบ glitter แล้วก็ปากก็จะเป็น ไม่รู้ค่ะเป็นน้ำ <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วพอเอามารวมกันจะเป็นยังไงคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ
นี่หน้ารวมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะฝั่งนึงเนี่ย
โอเคค่ะเราจะมาเริ่มดูกันเลยเนาะทำใจได้แล้วใช่ไหมไม่รู้ทำใจก่อนนะจริง โอเคโอเคค่ะเดี๋ยว ใครทำใจไม่ได้แล้วกัน โอเคโอเคโอเคหลับตางั้นหลับตาดีกว่าหลับตาหลับตาให้เขาหลับตาดีกว่าเนาะโอเคหลับตาแล้วอ่ะจริงเขาอาจจะมองจากกล้องแล้วเห็นบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ชัดเจนนะคะเราจะให้เขาส่องกระจกดูอย่างใกล้ๆเลยนะคะ โอเคไปแล้ว ลืมตาได้โอ้ ชอบนะคะ
เดี๋ยวนะ
โอ้โห เดี๋ยวนะโอ้โห
แต่ว่ากระจกแตกนะคะ
โอ้โห
เห็น react หน้าด้วยนะคะ
เฮ้ยก็ได้อยู่นะ
หน้า
หรือเปล่า โอ้ยแต่ปกติเราไม่ค่อยแต่งเบอร์นี้นะคะ อันนี้แต่งแบบ
เบอร์นี้คือยังไง
โอ้ยแต่งจัดมากเลยอะสีแดงมาเลยค่ะทุกคนเฮ้ยแต่สวยอะฉันชอบปากอะทุกคนดีมาก
แล้วตาเป็นไง
โอ้ยตาสุดจัดมากแบบว่าสุดจัดจริงๆนี่เลยมาด้วยทุกคน
รีวิวปากแต่ละข้างว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ฝั่งนี้นะคะก็ ได้ทุกคน ให้ความรู้สึกเลย มันจะไปเล่นนิ้วตรงตา
อ๋อช่าง
เฮ้ยแต่ได้อยู่นะเพราะว่าเห็นหลายคนก็มีคนแต่งอย่างนี้แล้วมั้งเฮ้ยแต่สวยอยู่นะคะมีการติดอะไร
ค่ะแต่อีกฝั่ง
โอ้ชอบปากมันสวยค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
อีกฝั่งหนึ่ง
แต่ยิ้ม
เดี๋ยวนะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบตายิ้มออกมันหมวย ชมพู ได้นะ
แก้มเป็นไงคะ
ได้อยู่นะเราชอบแก้มประมาณนี้นะ
เนาะ
เฮ้ยแต่แก้มนี้ก็สวยเหมือนกันสวยทั้งสองฝั่งสวยคนละแบบอันนี้จะเป็นแนวแบบชมพูใช่ปะแต่อันนี้จะเป็นแนวแบบส้มๆเนาะ
ส้ม
ชอบค่ะ
เย้
ค่ะก็เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาแต่งหน้าโยกันเย้ แล้วก็จะได้แต่งหน้าฟ้านะคะ โอเคค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย